น่ารักนะครับที่แบบว่าไม่ยอมก็เพิ่มให้
อ่ามีมีมีใครอีกมีใครอีกหมื่นเจ็ดแล้ว
อ่า
หมื่นเจ็ดครั้งที่หนึ่ง ตอนนั้นเริ่มเริ่มใจแป้วแล้วนะตอนแรกกะว่าพูดเล่นๆหมื่นเจ็ดครั้งที่สอง พี่มีอะไรจะพูดอีกไหม
ก็ไม่อยากให้นับสามแค่นั้นแหละครับ ตอนนี้ก็น้ำตาจะไหลว่า ลูกของเราอุตส่าห์
อ่ะ
แบบ
น้องก็บอกให้ลิสต์ประมูลเอง
ห่วงใย ฮะ โลกของเราอุตส่าห์ห่วงใยญี่ปุ่น นี่ญี่ปุ่นของเราที่สวยงามพี่โน่หน้าเหมือนคนญี่ปุ่นนะครับเออ เราทำให้ประเทศบ้านเกิดพี่โน่แบบพังไปได้ยังไง นั่นนั่นไงนั่นไงนั่นไง
อ่ามีไหม ไม่เคยได้นับสามสักทีเบื่อจริงเลย
ครับ
หมื่นแปดแล้วมีใครให้มากกว่านี้ไหมอับดุล
เอ้ยเอาต้องต้องเรียกอับดุลไปเรียกอับดุลมาแล้ว
อ่ะคู่ใหม่คู่ใหม่ อับดุลได้
เอ้ย
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
มันน่าจะมีนะเนี่ย
ยังไงยังไง
ไม่รู้แหละ
แฟนคลับพี่โตโน่มาไหม
มาดิ
สองหมื่นแล้ว
ฮะ
เขาใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
ไม่รู้มองไม่เห็นเนี่ย
เฮ้ยไม่เคยดูอับดุลเหรอวะ เราบอกว่าเขาใส่เสื้อสีดำใช่ไหมใช่ อ่ะเอาไหม เหนื่อยป่ะ
เนี่ย ตลกไม่มีมุกเนี่ยเขาจะเล่นซ้ำๆนะครับ
อ่ะโอเค อับดุลได้
เอ้ย
แฟนคลับพี่โตโน่มาไหม
มาแล้ว
เขาให้ราคาเท่าไหร่ตะกี้เนี่ยจำได้ไหม
สองหมื่น
ถูกไหม เขาใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
ใช่
เออแค่นั้นแหละไม่ขำแล้วเล่นซ้ำมันไม่ขำเลยเห็นไหม อุ้ยอ่ะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ มีไหมไม่มีแล้ว
ข้างหลัง ข้างหลังเขาบอกว่าเอ๊ะวันนี้เขาจัดงานประมูลใช่เหรอ มันมีตลกคาเฟ่มาจากไหนสองคนเนี่ยเออ
ขายไหมเดี๋ยวเราจะได้ไปช่วยกันขายเสื้อขายผ้ากันทางด้านนี้นะ
ได้ครับได้ครับ
มีใครสู้ราคามีไหมคะ มีใครสู้ไหม สองหมื่นครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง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  เดี๋ยว
สองหมื่นครั้งที่สอง
สอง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 
อะไรทางนู้นห้าหมื่นเหรอ อ่ะตะกี้เห็นทำอย่างนี้อ่ะ
ทำอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าขอซื้อด้วยใจได้ไหมครับ
อ่า สองหมื่นครั้งที่สาม
เย้
อ่ะพี่เล็กอ่ะเพื่อน
เอ้
ทำมาค้าขาย
เอา
อ่ะขอเชิญผู้ที่จะทำการเสียตังค์เชิญทางด้านบนเวทีค่ะ
ต้องบอกว่าทุกคนนะครับที่ร่วมประมูลกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับในวันนี้หรือว่าซื้อเสื้อผ้าในวันนี้นะครับก็ มีแบบว่าใจดีกันทั้งนั้นเลยเนาะที่มาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่และที่
ก็ ครับ
ที่ใจดีมากๆสุดๆคือเควินเลสนะ ที่แบบว่าเชิญที่ผู้มอบทรัพย์ใช่ไหมคะ
เออรีบขอเป็นได้เป็นตัวแทนมอบนะครับในฐานะเป็นในฐานะที่เป็นอ่าน้องน้อง น้องในสายเลือดนะครับตอนนี้ครับ อย่าให้กรีดเลือดออกมานะคำว่าโตโน่โตโน่ไหลมาเต็มเลยนะ โอเคครับ อ่า
มีพิธีมอบค่ะแทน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 อันนี้ เราเราทำซาวให้กล้องไหนคะกล้องไหน อ่ะแทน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  อ่า อ่ะกล้องนี้ด้วยนะคะมี อ่าทางด้านนู้น โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อาเชิญทางด้านนู้นเลยค่ะทางด้านนู้นนะคะอ่ะแล้วของพี่ฤทธิ์อ่ะ
ส่วนยอดจริงๆลูกพี่ ครับ
ของเจ้าอ่ะ
อ๋อ
ใจก็ได้
อะไร
อาจจะเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
อะไรใคร
แฟนคลับเจ้าอ่ะ
อ๋อ
เอา เฮ้ยแฟนคลับพี่เดอะสตาร์เบี้ยวอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้ปากเบี้ยวไม่ใช่เบี้ยวแบบนั้นครับ
แฟนคลับพี่เดอะสตาร์เบี้ยวอ่ะ
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพี่มาเลยค่ะมาเลยค่ะ สวยๆเลยสวยๆได้ค่ะ
แฟนคลับนี้ต้อง exclusive หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุย
เชิญค่ะเชิญค่ะยืนใกล้ๆกันเลย
ขออนุญาตแนะนำตัวกับทุกคนหน่อยครับ เริ่มจากผู้อาวุโสสุดนะครับ
เอาไมค์เอาไมค์เขาก็ได้
ครับ
อาเสาค่ะ
ครับ พี่ทีม ครับ
พี่อ้อค่ะ
พี่อ้อก็คือรู้จักกันหมดแล้วเนาะนะครับก็
ค่ะ
เป็นชมหน้าผู้ใจบุญของเราแต่ยังแต่แบบแบบ ครับ เป็นชมหน้าผู้ใจบุญของเราแต่ยังมีเบื้องหลังอีกนะ
ยังไงยังไง
ไม่รู้แหละ นะ
โอเค
คือแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามาบุกรวมกันคนเดียว
นะคะ
ครับ
อ๋อแฟนคลับทั้งหมดเลยทั้ง
ขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับลิศหน่อยครับ
ให้กับแฟนคลับพี่นิดทั้งหมดเลยรวมตัวกันรวมตัวกันและจ่ายเงินในครั้งนี้นะคะขอขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาสาธุ
คือ ครับต้องบอกว่าแบบว่าเดี๋ยวนี้มีแต่คนไปเจอไปเดือด
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริงๆเวลาคนเจอลิศไปกองละครไปทำงานที่ไหนนะทุกคนทักลิศนะตอนเนี้ย
เจอแฟนคลับตื่นเต้น ทักว่าอะไรคะ
ไอ้ลิศแสนห้า
โอ
จริงๆจริงๆไอ้ลิศแสนห้าจากการประมูลเสื้อที่ที่พารากอนวันนั้น
้ โอ
ครับต้อนนี้ก็คงเป็นไอ้ลิศสองแสนแล้วครับตอนนี้
อ่า
ครับ
ไฮโซ โอเคแล้วทำการถ่ายรูปถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปยัง
อ่าข้อมือใครจะใส่อันนี้ไปครับข้อมือใครครับ ใส่ได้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  อ่าเดี๋ยวรีบถอดให้สดๆเลยนะครับ
อ่ะพี่ฤทธิ์อยู่ตรงกลางอ่ะฤทธิ์มาตรงกลางเลย โอ๊ยไม่เป็นไรเก็บไว้นั่นแหละหอม อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหมู โอเค อ่ะโชว์โชว์โชว์ อ่า ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราจะ เดี๋ยวนิดจะร้องเพลงให้เราฟังกันนะคะ แล้วเราก็จะ dance กัน dance กันแบบสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวพี่เขาก็จะประมูลของคนอื่นต่อ ยังไม่ไปไหนนะคะ เราจะอยู่ เดี๋ยวเราจะอยู่ร่วมกันประมูลต่อนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวท่านใดท่านใดเป็นคนจ่ายเงินเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวใครจ่ายเงินเชิญทางด้านนี้นะคะพี่ขอบคุณค่ะ น้องฤทธิ์ครับ
อะไรคือ
เดี๋ยวน้องฤทธิ์ยังไม่กลับใช่ไหม
ยังยัง
น้องฤทธิ์จะต้องเดี๋ยวช่วยพี่ขายเสื้อยืดก่อน
ได้ครับ
แจกลายเซ็นก่อน
ยังมีใครยังไม่ได้เสื้อยืดหรือเปล่า อ่า รอซื้อกับลิกนะโอเคได้
อ่า เดี๋ยวเราจะพี่ฤทธิ์จะต้องประมูลของให้พี่พี่น้องแลนด้วยของ